สวัสดีทุกท่านครับ ความรู้เกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภา สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของผู้สมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภาที่ไม่ต้องรับรองการทำงาน สิบ ปีนะครับ ในการสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภาหรือสวนั้น ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กำหนดให้ผู้สมัครต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ หรือทำงานในด้านที่สมัครไม่น้อยกว่า สิบ ปี แต่มีบางกลุ่มที่ได้รับการยกเว้นเอาไว้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สิบสาม บัญญัติไว้ว่าผู้สมัครต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง มีสัญชาติไทยโดยการเกิด วงเล็บสอง มีอายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปีในวันสมัครรับเลือก วงเล็บสาม มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์หรือทำงานในด้านที่สมัครไม่น้อยกว่า สิบ ปี วงเล็บสี่ ผู้สมัครต้องมีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ด้วย ก เป็นบุคคลซึ่งเกิดในอำเภอที่สมัครรับเลือก ข มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในอำเภอที่สมัครรับเลือกมาแล้วเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า สอง ปี นับถึงวันสมัครรับเลือก ค ทำงานอยู่ในอำเภอที่สมัครรับเลือกมาแล้วเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า สอง ปีนับถึงวันสมัครรับเลือก ง เคยทำงานหรือเคยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านอยู่ในอำเภอที่สมัครรับเลือกแล้วแต่กรณีเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า สอง ปี จ เคยศึกษาในสถานศึกษาที่ตั้งอยู่ในอำเภอที่สมัครรับเลือกเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า สอง ปีการศึกษา วรรคสอง ความในวงเล็บสามไม่ใช้บังคับแก่สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการหรือทุพพลภาพ กลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มอัตลักษณ์อื่น ซึ่งสมัครในกลุ่มตามมาตรา สิบเอ็ด วงเล็บ สิบสี่ และวงเล็บ สิบห้า ซึ่งมาตรา สิบเอ็ด วงเล็บ สิบสี่ คือกลุ่มสตรี มาตรา สิบเอ็ด วงเล็บ สิบห้า ได้แก่กลุ่มผู้สูงอายุ คนพิการหรือทุพพลภาพ กลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มอัตลักษณ์อื่น หรืออื่นๆในทำนองเดียวกันนั่นเอง ดังนั้นผู้สมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภากลุ่มสตรี ผู้สูงอายุ คนพิการหรือทุพพลภาพ กลุ่มชาติพันธุ์ และกลุ่มอัตลักษณ์อื่น จึงไม่จำเป็นต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ หรือทำงานในด้านที่สมัครไม่น้อยกว่า สิบ ปี ครับ ท่านที่สนใจสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับ และอย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ